เด้พี่น้อง หางนก สร้างมีเนาะ เฮ็ดแบบนี้ก็มีหลายชนิดอีหลีนก ดอกไม้ก็งามงามพี่น้อง ก้อยเนื้อแล้วก็ข้าวเหนียวพี่น้อง สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้บ่าวสมจิตสิมาลองซิมอาหารรสชาติร้านเป็ดอุดรพี่น้อง ซกเล็กพี่น้อง ภาษาลาวเขาเอิ้นว่าก้อยดิบก้อยเนื้อ สมจิตก็มาสองสามปีก็บ่ค่อยได้กินนะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิลองเบิ่งเพิ่นว่า รสชาติฝีมือเพิ่นก็ว่าสุดยอดว่ะ มื้อนี้ก็สิได้ลองไปซิมเบิ่งรสชาติลาบก้อยฝีมือเจ๊หลิงสาวอุดรพี่น้อง ว่าหน้าตาสิน่ารับประทานส่ำใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าร้านเพิ่นพี่น้อง เข้าไปชมบรรยากาศเย็นๆ แล้วก็สั่งก้อยซกเล็กมากิน บรรยากาศแคมป์หนองพี่น้องสิเป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง เด้พี่น้องบรรยากาศ วิวร้านเพิ่นก็ได้ ตอนนี้เพิ่นกำลังทำกับข้าวพี่น้อง นั่งรอท่าก่อน นั่งกินโต๊ะนี่แหละนี่ หนองก็สงบขนาดพี่น้อง ปลาก็หลายเด้ในหนอง อันนี้บ่บ่รู้ว่าเป็นรังนกหยังพี่น้อง พี่น้องรู้บ่ นี่ เลียนๆแถวแคมป์หนองนี่ สมจิตก็บ่เคยเห็น เห็นรังนกกระจาบก็เห็นแล้ว อันนี้มันรังนกหยังนี่ แซวๆอยู่พี่น้อง โอ้ เป็นตาน่ารักน่าเอ็นดูเลยพี่น้องนก บ่รู้ว่ามันแม่นนกอิสัง ดอกไม้ก็งามงามพี่น้อง อากาศก็เย็นเย็นในร้านก็อันนี้ก็แม่นเพิ่นสร้างร้านตัดผมภายในร้านเลยเด้พี่น้องหางนกสร้างมีเนาะเฮ็ดแบบนี้ก็มีหลายชนิดอีหลีนกอยู่ฝั่งไทยนี่เด้พี่น้องอาหารที่สั่งในมื้อนี้ก็อาหารอีสานอีสานพี่น้องก็มีก้อยก้อยเนื้อแล้วก็ข้าวเหนียวพี่น้องร้านเจหลิงเด้อพี่น้องเด้อร้านอีสานชาวอุดรมาตั้งร้านอยู่สระบุรีพี่น้องวิวร้านเพิ่นก็สวยสวยพี่น้องเอ้ยตกแต่งลงตัวกันเบิดอันนี้ก็แม่นบ่อบ่อปลาปลากำลังขึ้นพี่น้องเพิ่นวางระบบสุดยอดพี่น้องอากาศก็เย็นเย็นในร้านก็อันนี้ก็แม่นเพิ่นสร้างร้านตัดผมภายในร้านเลยนี่แหละพี่น้องวิวทัศน์หน้าร้านเพิ่นก็ได้ปลูกดอกไม้เต็มไปร้านเป็ดอุดรพี่น้องเอ้ยวันนี้สมจิตก็ได้มีโอกาสมากินข้าวอยู่ร้านเพิ่นก้อยเนื้อซกเล็กพี่น้องเอ้ยของเพิ่นแถมหลายอย่างมีมะถั่วมะเขือแตงแล้วก็ผักผักกูดพี่น้องของแท้มาพี่น้องกินเลยบัดนี้กินลมชมวิวเลยบัดนี้
มามาพี่น้องกินข้าวพี่น้อง
อากาศเย็นเย็น ฝนกำลังจะตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศแรงๆมีสะดุ้งพี่น้องก็มีเฮือเฮือน้อยอีกสำหรับขึ้นไปนั่งลิ้นอืมปลากับพอดีกินพี่น้องโอ้พี่น้องโอ้โหโหโหสอนพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วหลักเศรษฐกิจพอเพียงอืม มาเด้อพี่น้อง ได้เอาคุณก็ได้ครับ พี่น้อง ลาบก้อย ฝีมือแม่ค้า ชาวอุดรพี่น้องเอ้ยมาตั้งร้านอยู่สระบุรี เพิ่นตั้งร้านขาย ของกินซุป ซกเล็กลาบเป็ดลาบไก่ ต้มปลาก้อยปลามีเบิด นี่ก็ติดมีโอกาสได้มา ชิมรสชาติ ยอดพี่น้อง แซ่บหลาย วิวก็สวยสวย เพิ่นตกแต่งร้านก็สุดยอด ลงตัวกันหมด เน้นเรื่องธรรมชาติพี่น้องงาน ปลูกต้นไม้เต็มเลย คอยได้บ่หลายๆ อิ่มนะอืม อ๋อสั่งมาจานหนึ่งพี่น้องสองคนกิน เกือบบ่เบิด เนื้อดีดี มากระเทียม บรรยากาศเป็นใจ ฝนเริ่มสิตก มาสระบุสระบุรีกันมาแวะทานเด้อพี่น้องเด้อ ทานขึ้น อำเภอสมัยเนี่ย อ่ะได้ละ หาถือว่าการกินข้าวก็สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้อง บรรยากาศ เย็นสบายพี่น้องเอ้ย หาขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้บ่าวสมจิต อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หาวันนี้ก็ สมจิตก็ได้ขอ เวลากลับก่อนพี่น้องบาดนี้ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เดี๋ยวไม่กินแล้ว